จังหวัดกำแพงเพชร และสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกำแพงเพชร ขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งของตำนาน ในการแสดงแสงสีเสียงสื่อผสมสุดยิ่งใหญ่อลังการ กำแพงเพชรเพริศแพร้วเทิดศรัทธา พระบารมี สดุดี สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อเทิดทูนพระเกียรติ พระบารมี อันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในวันที่ 25 และ 26 เมษายน 2568 ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองกำแพงเพชรหลังเก่า จังหวัดกำแพงเพชร ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป งานดีๆแบบนี้ชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
เมืองมรดกโลกผ่านการแสดงแสงสีเสียงและสื่อผสมที่สะท้อนถึงความเป็นมาและคุณค่าของเมืองกำแพงเพชรเมืองมรดกโลก โดยการแสดงแสงสีเสียงครั้งนี้ดำเนินการจัดการแสดงในวันที่ 25 และ 26 เมษายน 2568 มีกลุ่มเป้าหมาย 1,000 คนต่อวัน โดยเปิดปูมนาเมือง องค์ที่ 2 จรัสเรืองบารมีนเรศเจ้า องค์ที่ 3 เล่าขานวีรกรรมพระเจ้าตาก องค์ที่ 4 ล้อมรักบูชาพระปิยะ องค์ที่ 5 เทิดศรัทธาองค์ภูมิพล และองค์ที่ 6 พระบารมีมากล้นพระสมราชา บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมได้โปรดเปิดพิธีการแสดงแสงสีเสียง ขอกราบเรียนเชิญครับ
นเรศวรมหาราชครับ ซึ่งหลายคนก็คงจะไม่ทราบว่า สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั้นท่านมี
พิธีเปิดทุกท่านจะร่วมกันนับถอยหลังครับงานแสงสีเสียงและสื่อผสม พร้อมแล้ว 4 3 2 1
การส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวเมืองมรดกโลกทางวัฒนธรรมของจังหวัด มาร่วมรับบทนักแสดงในค่ำคืนนี้ด้วยนั่นเองนะคะ
การแสดงของเราในครั้งนี้นะครับเป็นการรวมดวงใจนะครับและย้อนรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชโดยมีมติทางรัฐบาลนะครับที่ได้มี
อันลุ่มแม่น้ำปิงปรากฏชัดนับแต่ก่อสร้างกำแพงแล้วเสร็จ อันลุ่มดูไกลถึงความแข็งแกร่ง และงดงาม ทั้งยังเป็นปราการสำคัญทางยุทธศาสตร์ในการรับตะวันตก ด้วยผู้คนที่ห้าวหาญเข้มแข็งและเปี่ยมด้วยจิตวิญญาณนักรบแห่งแผ่นดิน ผู้คนชาวกำแพงเพชร ที่กล้าแกร่งและองอาจคนเมืองได้รับสมญานามว่า เมืองแห่งนักรบ
เราจะละให้ชาวเมืองกำแพงเพชรฉิบหาย พัดพลายจากภูมิลำเนาเรานั้นมิชอบ เราจะยกไปตีนันทสูรกับราชสังคำ มิให้เอาครัวเมืองกำแพงเพชรไปได้
สมเด็จพระนเรศวรจึงโปรดให้พระยาชัยบูรณ์ ยกหลีพลช้างมาเป็นกองหน้า ตามไปตีนันทสูรกับราชสงครามและพระยาชัยบูรณ์ นันทสูรกับราชสงครามก็ยอช้างม้าหลีพล ภายศัตรูพินาศ ได้ชนด้วย ชัยชนะเหนือสมรภูมิหนองปริงและตำบลแม่ระกาเมืองกำแพงเพชรดุจดังก้าวแรกอันเป็นก้าวสำคัญที่ชาวกำแพงเพชร นั้น ได้เสด็จโดยสถลมารค ผ่านทางเมืองกำแพงเพชร10 พระพรรษา ทรงครองราชสมบัติ15 ปี
พระนเรศวรสิ้นแล้ว พระนเรศวรสิ้นแล้ว
เอ็งพูดอะไรไอ้มิ่งตบปากเดี๋ยวนี้
พี่พูดเรื่องจริงเจ้าค่ะท่านเสด็จสวรรคตแล้วจริงๆ
ข้าหมายจะเดินทางไปสมทบกับทัพพระองค์อยู่แท้ๆเทียว
เสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว
ทรงรบเพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อแผ่นดินแห่งนี้ จวบจนวาระสุดท้าย
กำแพงเพชรหรือพระยาวชิระปราการ เรา ชาวกำแพงเพชร และชาวไทยทั้งผอง จึงต่างตระหนักแน่น คุณค่าที่ยิ่งใหญ่นี้ และพร้อมที่จะเทิดทูนไว้เหนือเศียรเกล้า ตราบนานเท่านาน แห่งความปลื้มปิติ ในเกียรติศักดิ์อันยิ่งใหญ่ของแผ่นดิน เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 พระปิยมหาราช ทรงมีพระราชอัชฌาสัยโปรดเกล้าการเสด็จประพาสต้นหัวเมืองฝ่ายเหนือ ประวัติศาสตร์เมืองกำแพงเพชรปรากฏไว้ในจดหมายเหตุเรื่อง เสด็จประพาสต้นครั้งที่สองณ เมืองกำแพงเพชร การเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนั้น อยู่ระหว่างวันที่ 18 ถึง 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2449 รวมระยะเวลา 10 วัน และพระราชนิพนธ์นี้จึงเป็นบันทึกประวัติศาสตร์สำคัญของจังหวัดกำแพงเพชรโดยผ่านสายพระเนตรของพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ภาพที่ปรากฏไว้นั้นเป็นความทรงจำของบ้านเมือง ผู้คน สถานที่สำคัญ ซึ่งพระองค์ทรงบันทึกไว้อย่างละเอียดตลอดเส้นทางการเสด็จพระราชดำเนิน อีกทั้งยังทรงถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึก จำนวนมาก แม้ในช่วงเวลาการเสด็จประพาสต้นนั้น ขบวนเสด็จต้องเดินทางฝ่าพายุและป่ารกชัฏ จึงเป็นเหตุให้มีผู้ติดตามล้มป่วยไปบ้าง แต่พระพุทธเจ้าหลวง กลับมิทรงเหน็ดเหนื่อย ยังคงมีพระทัยมุ่งมั่น ที่จักเสด็จพระราชดำเนินเพื่อเยี่ยมเยือนพระสกนิกรของพระองค์ สมเด็จพระปิยมหาราชเจ้าทรงเสด็จเยือน จึงเปี่ยมคุณค่า ไปตราบนิรันดร นาถบพิตรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและแนวพระราชดำริต่างๆของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป นับแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงยึดถือพระปฐมบรมราชโองการเป็นแนวทางแห่งการปกครองแผ่นดิน หนึ่งเดียวในอันที่จะปกปักรักษาแผ่นดินนี้ไว้ ด้วยชีวิตจิตวิญญาณของความเป็นไทย เพื่อเทิดไท้กษัตราธิราชเจ้า ตราบเท่ากระปวสาน